เมื่อตอนต้นชั่วโมง เราบอกไปแล้วเรื่องของการ สิ่งที่เราอยากได้ตอน culture คือ isolate colony isolate colony เห็นไหมสิ่งที่เราอยากได้จากการ streak plate
แต่น้ำเงินอะ
นี่คือการ streak plate นะครับ สิ่งที่เราอยากได้จากการ streak plate คือ isolate colony หรือว่า colony เดี่ยวๆนะครับ สิ่งแรกที่นักศึกษาต้องทำนะครับ ก็คืออย่างที่ให้บอกไปคือ label plate ให้เรียบร้อยเนี่ยเขาเรียก plate มีใครไม่รู้จักเขาเรียก plate เรียก plate ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า petri dish petri dish มีอีกอันหนึ่ง petri dish นะครับ
ยืมนิติหน่อย
คราวนี้
ขอบคุณ
หรือเขาเรียกภาษาไทยว่าจานเลี้ยงเชื้อนะครับ หรือจานเพาะเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราเรียกกันว่า plate นะ plate หยิบ plate มาก็รู้เลยว่า plate อ่าเลี้ยงเชื้ออ่า label เสร็จนะครับทำคนไข้ทุกคนจะต้อง label เป็นสำคัญตอนสอบก็เหมือนกันนะครับ ชื่อเสียงเรียงนามของเราต้องเขียนเสมอเนาะถ้าไม่เขียนศูนย์นะครับ อันดับแรกสมมุติวันนี้คนไข้เป็นโรคอะไรนะโพรงไซนัสอักเสบใช่ไหม
ยืมนิติให้หน่อยเอาดินสอก็ได้
ใช่ไหม ใช่ วันนี้คนไข้เป็นโพรงไซนัสอักเสบเราก็ทำไงครับ เอา swab ไม้ผ่านสำลีที่ sterile นะครับ ย้ำว่าต้องสะอาดเนาะแย่เข้าไปในโพรงจมูกของคนไข้ก็คือตัวเราเองนะวันนี้ความจริงต้องให้เพื่อนแย่ให้แต่ผมแพ้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนแกล้งนะครับ แย่ตัวเองนะครับ แล้วก็ปั่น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 เอาขี้มูกมาให้มากที่สุดนะครับ ออกมานะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่หนึ่งเลขที่เขียนไว้ตรงไหน เช่นสมมุติว่าเลขที่เขียนไว้ตรงนี้ มุมนี้นะตรงนี้ สมมติเขียนว่ายี่สิบอย่างเงี้ยนะเขียนว่าเลขที่ยี่สิบแล้วก็ชื่อตามนี้ไปใช่ไหมให้เอาไม้ผ่านสำลีมาทำการ smear บริเวณนี้ เป็นวงกลมโอเคนะเข้าใจตรงกันก่อนนะอ่าต่อมานะครับ จะทำการลากผ่านเส้นศูนย์กลางของตรงกลางวงกลมไปทางซ้ายมาทางขวา ทางซ้ายมาทางขวาไปไปเรื่อยๆ
จนเคยทำไหม
โดยไม่ต้องยก ลูปหรือยกปากกาเลย ห้ามยกเด็ดขาดเลยนะ ย้ำว่าห้ามยกต้องลากให้สม่ำเสมอ นี่คือเขาเรียกว่า plane ที่หนึ่ง หรือระนาบที่หนึ่ง อันดับที่สอง เราเผา loop นะครับชีวิตจริง อันนี้คือใช้ loop แล้วนะ อันแรกคือไม้ไอ้ไอ้ที่มาจากจมูก ไว้ตรงนี้แค่นั้น เสร็จแล้วทิ้งไป อันที่สองนี่เผา loop แล้วก็มา streak อย่างนี้ พอเผา loop ขั้นนี้เสร็จ อันที่สองเผาไฟ เผาไฟชื้นแดงปุ๊บร้อยเย็น ร้อยเย็นเสร็จมา streak ระนาบที่สอง โดยการลากจากข้างในออกมาปืด แล้วมากลับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม และสี่ โอเคไหม ต่อมา นี่คือระนาบที่สอง ระนาบที่สามก็คือเผาไฟเหมือนเดิม เผาเผาทุกขั้นตอนต้องเผาไฟหมดนะครับ เวลาสอบดูอย่างนี้นะ ต้องดูขั้นตอนให้ถูกนะ เผาไฟเสร็จรอให้เย็น ถ้าไม่รอให้เย็นเป็นไงครับ เชื้อมันตาย ทาให้เชื้อไม่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ระนาบที่สาม ก็เหมือนกันลากจากข้างในมาเลยปืน หนึ่ง สอง สาม และสี่ ปึ๊บ ระนาบที่สาม
มันกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหม
เห็นไหมครับ ผมพยายามดู pattern คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้ง และค่อยๆสั้นลงมาเป็นแนวเฉียงอย่างนี้ ทุกอันนะครับ ทุกอย่างมีความหมายนะครับ ไม่ใช่ลากลงไปมั่วตัวนะครับ ทุกอย่างมีความหมาย และอันสุดท้ายพิเศษสุดคือระดับที่สี่ ลากครั้งเดียวจากข้างในตรงนี้ ดึงปึ๊บ แล้วมาทางนี้ นี่คือระนาบที่สี่ นะครับ ระนาบที่สี่ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ห้ามเป็นอย่างอื่น เหตุผล ไม่ใช่ว่าผมมาต่อความคิดของเธอ เราต้องการ isolate colony เหตุผลที่ทำอย่างนี้ เพราะเราต้องการลดปริมาณเชื้อลงมาเรื่อยๆ เชื้อที่มีในจมูกเราจะมีมากสุดที่บริเวณนี้นะครับ แล้วเราค่อยๆเขี่ยให้มันกระจาย กระจายไป และค่อยๆนำออกมาเขี่ยอีก เขี่ยอีก เพื่อให้มันลดลง ลดลง ลดลง จนเหลือบริเวณนี้ต้องเป็น isolate colony ขึ้นตามนี้ นี่คือความคาดหวังที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตาม isolate colony คราวนี้อาจจะขึ้นเป็นปลื้ดเลยก็ได้นะครับ ไม่ผิดอะไร แต่ isolate colony ต้องเกิดขึ้นบริเวณนี้ โอเคไหมอธิบายไปแล้วเรื่อง isolate colony มีใครมีประเด็นอะไรไหมครับ อ่า ต่อไปนี้ทุกคนเอากระดาษขึ้นมาพร้อม เอา plane เทียบวงกลม โอเค ทำจากวันนี้ทำหลายครั้งไม่ต้องห่วง ทำไม่ต้องตรงกลางไล่จากข้างบนลงมาข้างล่าง ทำวงกลมข้างบนก่อนนะ นะครับ ครั้งแรก มันเป็นธรรมดาที่มันจะสวยไม่สวยเรื่องของเธอนะครับ ทำไปพร้อมกันเดี๋ยวผมจะสอนไปพร้อมกันนะอย่าพึ่ง พร้อมยัง ปิดฝาปากกาไว้ก่อนนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่นี่นะเดี๋ยวมันระเหยหมด นะครับ พร้อมยัง ใครไม่พร้อมยกมือค้างไว้ผมจะได้รู้ อ่ายังไม่พร้อมโอเคไม่ผิดนะครับรีบแจ้งนะครับมันจะได้ รู้ด้วยกันนะครับ อ่า คนที่พร้อมแล้วจับท่าแล้วสมมุติว่ามีอันนี้สมมุติเป็นรูปอ่ะเอานี้ก่อนเป็นแยงจมูกก่อนสมมติว่านี่เป็นที่แยงจมูก ไอ้เปลี่ยนดีกว่ามันจะต้องคนไม่เหมือนกัน เอาสมมตินิ้ว นิ้วเป็นไม้บาสดีเอานิ้วขึ้นมาก่อนเพราะเดี๋ยวเธอจะจำความไม่ได้ไงว่านิ้วนี่คือไม้บาสดีนะไม้บาสดีอ่ะพร้อมยัง ทุกคนแย่ไปจมูก ไม่ต้องแย่เข้าจริงหรอกแย่สมมติว่าแย่แย่ปุ๊บแย่ปุ๊บก็เอามา smear คราวนี้ smear นะตอน smear ใช้ปากกา ปากกา smear ให้เป็นวงกลมแบบนี้ smear แบบนี้เขาเรียกว่า smear อ่ะครับ ปากกานี่ครับ เฮ้ยฝนเลยฝนจริงๆเลยปากกาลงสีเลยครับปากกาลงสีเลยนะครับลงสีจริงๆเลยปากกาเรือที่สองลงสี อ่าลงสีเลย ยกให้ผมดูหน่อย มีใครพิสดารไหม อ่าค่อนข้างจะดีนะรุ่นนี้นะค่อนข้างจะ ฉลาดเฉลียวอยู่ อันนี้เล็กไปหน่อยนะน้องรัก ให้มันอย่างนี้
เล็กไปไหม เชื้อไม่มี
นี่เลย
เชื้อมันเยอะ
ไหนดูสิ
เชื้อเยอะ
อ่าเขาฟังไม่เสร็จ อ่าโอเคเยี่ยมข้างหลังจะเตรียมดูข้างหลังให้หน่อย จะเตรียมดูข้างหลังผมดูแถวหน้า อ่าโอเค ไหนดูสิ อ่าโอเคโอเค ได้อ่าตอนนี้ทุกคนผ่านนะช็อตแรกทุกคนผ่านโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมอ่า ต่อมาทำไงครับเอาลูกขึ้นมาเผาไฟตอนนี้คือเราเราทิ้งไอ้นั่นแล้วนะทิ้งสบอกไปแล้วนะไม่ใช้อ่า แล้วก็เอาเผาไฟอ่าทุกคนเผาไฟ ทำให้พร้อมกัน เผาไฟเผาแล้วเผาเผานิ่งๆไม่ต้องไปใส่เผานิ่งๆจับแบบปากกาไอ้ ประธานอ่าจับแบบนี้นะจับแบบนี้จับแบบปากกาเท่านั้นเพราะอะไรที่จับแบบนี้ไฟมันจะค่อยๆไล่สเกลมาแล้วค่อยไล่ไปนะครับเวลาเผาเผาให้มันแดงแล้วค่อยแดงไล่มาจนกระทั่งถึงตรง ไหนรูปวะเอารูปเอารูปไหมประธานนี้ จนถึงบริเวณตรงนี้เท่านั้นพอนะครับตรงที่มันเป็นแค่นี้พอแค่เส้นลวดพอมาถึงตรงนี้ไม่ต้องลนนะเดี๋ยวร้อนมือนะครับแค่นี้ให้แดงแค่นี้แล้วก็พอเอาพอแดงเสร็จก็เป็นไงถือไว้อย่างนี้ถือไว้ก่อนอันนี้สะบัดได้เล็กน้อยเพื่อให้มันเย็นขึ้นไวขึ้นนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ก็เอาไปจับลงไป stick อ่ะก็คือใช้ปากกาจับลงไป stick อย่างที่ผมบอก stick ผ่านจุดศูนย์กลางก่อนลากไปทางซ้ายขวาซ้ายขวา อ่า
สี่ครั้งปะ
no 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 น้องผู้หญิงผิด ผิดอ่าหยุดทุกคนลง stick แล้วยกโชว์ขึ้นมา น้องผู้หญิง ผิดอ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าผิดยังไง เกือบถูกอันนี้ค่อนข้างจะดีนักศึกษาต้องทำอย่างนี้ครับตรงนั้นดีตรงนั้นดีคือนักศึกษาต้องอย่างนี้นะครับ ลากไปอย่างนี้สมมติลากไปนะผมลากกลับมาเลยเนี่ยลากกลับมาผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางอีกทีหนึ่ง เห็นไหมมีหลายคนที่พอไปลากลากไปนี่ไปหลบมันไงพอไปหลบปุ๊บเชื้อมันมาน้อยเกินไปเห็นไหมครับเรามีปัญหาของมันเนี่ยนะเนี่ยเห็นเลยใช่ไหมพอพอลากเสร็จแล้วนักศึกษาไปหลบมันไงนักศึกษาต้องลากกลับไปเส้นผ่านอ่ะทำไมทำไม ทำไมจะใช้เดิมแหละอันนี้ใช้เดิมก่อนทำใช้เดิมก่อนยังไม่ต้องมองโปรใหม่อ่ะ อ่ะลาก ลากให้เส้นผ่านศูนย์กลางอ่า แล้วเสร็จแล้วมาเผาไฟรอเลยคนไหนเสร็จแล้วแรกแรกเผาไฟรอ น้อยไปเธอชื่ออะไรเนี่ย อ่ะชื่อเล่น นัทนัทน้อยไปครับนัทต้องพยายามเอาสักนี่เท่าไหร่เกือบครึ่งเพจประมาณสักหนึ่งในสามไหมอ่าหนึ่งในสาม
มันเท่าไหร่ก็ได้อะขีด
นะครับความกว้างของมันอ่ะในรอยร้อนแรกสักหนึ่งในสาม
ในเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ ใช่ไหม
ได้ไหมไหนดูดิ อืมแต่ความจริงเราต้องถี่นะนักศึกษาเน้นถี่นะครับไม่ใช่เน้นห่างเน้นถี่ เกือบดีนะครับนักศึกษาแต่ นักศึกษากระดาษเริ่มส้มๆแต่อยากให้เริ่มสูงๆหน่อย ประมาณนี้ก็ได้ ควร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 จะแต่ไม่ให้ล้นขอบนะควรจะอ่าอย่างเงี้ยได้ พอได้
ยอมแพ้ได้
แต่นักศึกษาพยายามให้กลุ่มละคนกลุ่มละ
ยกให้ดุล
อ่า อ่าพอได้นะ แต่เจมส์รู้หลังแล้วใช่ไหมไหนดูดิ ต้องไม่ให้มันเป็นอย่างนี้นะ เกือบดีแต่คือ ต้องให้มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราลากไปใช่ป่ะลากอย่างนี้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  แล้วให้มันสุดอย่างนี้ไม่ต้องไปหดให้มันสั้นลงอย่างนี้เข้าใจป่ะให้มันสุดไปแค่อย่างนี้เลยโอเคป่ะบอกเพื่อนด้วย แล้วนั่นใครสั่งใครสอนให้ทำเกินหน้าที่ อันนั้นมันมีอันเล็กหลายอันจัง ใช่ อ่า อ่าดีดีดี อ่าอันนี้เพิ่มเพิ่มอีกหน่อยก็ดีนะให้มันอันนั้นเยอะไปหน่อยเกินไอ้ ด้านประธานเกินครึ่ง ถึงครึ่งเกินครึ่งเอาสักหนึ่งในสามแบ่งเป็นสามส่วนแล้วก็หนึ่งในสาม นะ อ่าอันนี้ดีนะครับกลุ่มนี้ ก็ใช้ได้นะครับกลุ่มนั้นเป็นไงบ้าง กลุ่มนี้ก็ใช้ได้ กลุ่มนั้นไอ้น้องชื่ออะไร เอาวนลงข้างล่างหน่อย ให้มัน อันนี้เพิ่มความถี่หน่อยแต่ก็ถือว่าดีนะเนี่ยระยะมันประมาณหนึ่งในสามอันนั้นเพิ่มความถี่นิดนึงนะเพิ่ม
ไม่ได้
มันต้องไอ้นั้นอ่ะไอ้ตรงกลางอ่ะ
ความถี่ อ่าถี่ อันนี้น้อยไปต้องถี่หน่อยครับ
ฝนเยอะๆเลย
ตรงกลางตรงกลางวนได้เยอะๆเลยเหรอ
ระยะนี้ได้แต่
แบบนั้นตรงกลางเยอะ
ตรงกลางวนความหลายๆรอบได้
อ๋อคือแก้ไขใช่ป่ะลายบิดโอเคได้
ตรงกลางคือลากผ่านหลายรอบได้เลยใช่ไหม
ได้ได้ได้ ได้อยู่
ไม่ต้องรอบเดียวก็ได้
ๆมันต้องหลัก
สักสามรอบไป
อ่ะแล้วเผาไฟเผาไฟเผาไฟ
ชิดขอบก็ได้
เผาไฟ streak ระนาบที่สองไหน
ติดกัน
โอ้ เอาทีทีสิ
ทีทีอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเยอะ
ระนาบที่สองเร็วดูระนาบที่สองเลยระนาบที่สองทำไง บิดเพจไปบิดกระดาษบิดกระดาษในชีวิตจริงอ่ะเราจะบิดบิดเพจด้วยมืออย่างนี้นะแล้วก็ streak เลยจำได้ได้ไหมสี่ขีดแล้วก็ค่อย ลากจากในสุดออกมานะครับลากจากในสุดออกมานะครับแล้วก็ดึงเข้าไปนะสี่หนึ่งสองสามสี่ครั้งแล้วก็นี่นะครับ ทำไมผมต้องเน้นเพราะนักศึกษายังไม่มี basic นะค่อยๆแต่ชีวิตจริงเนี่ยมันอาจจะ apply ได้มากกว่านี้ อ่านะครับ ดีดีดีหลายคนทำได้ดีนะครับหลายคนทำได้ดี เสร็จแล้วยกให้ดูหน่อยจะได้วิจารณ์แก้ไข กลุ่มนี้ก็ใช้ได้ยกเว้นความไม่ค่อยสวย อ่าใช้ได้ใช้ได้ เพิ่มอีกหน่อยมันทีแล้วมันสูงไปครับนักศึกษาไอ้ตรง ด้านข้างนี่มันต้องอันนี้นะ แต่ว่ามันจะต้อง มันต้องค่อยๆตรงลงมาอย่างนี้ อ่ะ ทางนู้นเป็นไงบ้าง ไอ้นั่นชื่ออะไรนะชื่อ ชื่อเล่นอ๋อไม่ต้องชื่อจริงฮะ เกสเหรอ
ไม่มันต้องห่างกว่านี้เลย
ตรงนี้มันเท่ากันเกินไปเกส อันนี้ก็เกือบดีแต่ โอเคงั้นผมขอดินสอนะ อันนี้เกือบเกือบดีดีแล้วแหละแต่ทำนี้เนาะแต่ต้องทำให้มันสุดหน่อยใกล้เคียงนี้เพราะเวลาระนาบที่สองเธอก็ลากจากนี่เลยรื้อแล้วมันเฉียงออกไปนี่หนึ่งสอง สามแล้วสี่แล้ว แล้วก็มาแนวนี้ถ้าเป็นแนวนี้เดี๋ยวเธอจะระนาบที่สามยากเลย
มากินเอกาไหม กินเอกา
ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ยังไม่ต้องเป็นอย่างนี้เข้าใจปะยังไม่ต้องมีหางเออยังไม่ต้องมีคือเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำใหม่
เอกา
คือนักศึกษายังไม่ต้องมีหางแบบนี้นะคือหางแบบนี้มันจะมีเฉพาะขั้นตอนสุดท้ายตอนนี้คือลากให้มันสุดจบๆพอนะ โอเคนะครับ เก่งๆใช้ได้ เดินผ่านยากเลย อ่ะ ต่อไปขอไฟขอไฟ อืมได้ได้โอเคใช้ได้ ขอไฟ ทำระนาบที่สามเลย ทำระนาบที่สามปิดเพจปิดเพจ ปิดเพจไประนาบที่สาม เหมือนเดิมเหมือนระนาบที่สองใครทำระนาบที่สองดีแล้วระนาบที่สามก็จะทำไม่ยาก
เส้นนี้ใช่ไหม
นะครับ ไม่เราต้องเอียงเข้าหาตัวอย่างนี้ เราจะเราทำใช่ไหมเอียงเข้าหาตัวเพื่อจะได้ลากอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องเอาที่ว่างเข้าหาตัวนะ อ่า เก่งครับเนี่ย ไม่ได้ทีเดียว สงสัยจะได้เฮ นะ ผมก็ต้องดูไปยาวๆตอนแรกมันดีไงแล้วเริ่มต้นดีต้องไปได้ดี อ่าอ่าอ่าแต่เดี๋ยวต้องแก้ไขนะเดี๋ยวค่อยว่ากันคือตอนนี้ได้เรื่องความเข้าใจแต่เรื่องความสวยงามเดี๋ยวไปเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ทุกคนนะอ่าทุกคนต่อไป ต่อไป ดูอ่าทำระดับสี่ระดับสี่นี้ต้องมีหางนะเดี๋ยวนะ ระดับสี่ดึงครั้งเดียวผมนะระดับสี่เนี่ยผมดึงดึงจากข้างในมาปื๊ดครั้งเดียวแล้วก็มีหางเลย หางนี่จะต้องไม่ชนกับระดับใดๆเด็ดขาดนะครับหางจะต้องไม่ชนกับระดับใดๆเด็ดขาด อ่าถ้าชนที่ศูนย์เลยตอนสอบตอนทำข้อสอบจะศูนย์ทันทีนะครับ
มันต้องแบบ ปึ๊บแล้วก็
ดีแต่เล็กไปนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ใช้ได้เลยแต่ถามว่า ได้คะแนน ได้สัก สามคะแนน อ่า จากที่ผมดู อ่าฟังฟัง ตัวหนึ่ง ฟัง ทุกคนทำวงกลมอีกหนึ่งอัน ตัวไปหนึ่งอัน ครั้งนี้ผมจะไม่ตรวจให้ทีละขั้นแล้วนะ ผมจะรอตรวจตอนท้ายเลยนะครับ ตอนตรวจตอนท้ายเลย แล้วจะลองให้คะแนน คะแนนเต็มห้าคะแนน เธอจะได้กี่คะแนน มาดูกันนะครับ
แย่แย่
แย่งแย่ง
เริ่มด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องมานั่งรอผมอ่ะทำลุย
เออมันต้องทำด้วย
ลุย ทำเลย แต่ถ้าใครไม่เผาลูกผมก็หักคะแนนนะ
อ๋อ
ต้องทำให้เผาลูกด้วยนะ ถ้าเผาลูกทำให้ถูกต้อง
อันแรกทำไง
ทำให้ถูกต้องตามขั้นตอน
อันแรกคือไอ้เนี่ย
ตรงกลาง
เออเยอะๆเลย ครึ่งหนึ่งของเส้นไอ้นี่
มันก็ต้องทำแนวตรงเลยดิ
ใช่
ใช่ไหม
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
น้ำ โอ้ยผิดแล้ว
โอเคเลย เร็วทะลุนรก อ่าตอนนี้ส่งแล้วใช่ไหม สองคะแนน เหตุผล เออ นี่คือ
ไหนอะ
เราว่าปุ๊บ ลงปากกาใหญ่ เราต้องได้ประมาณหนึ่งสามอันนี้หนึ่งสั้นไปสองก็พอได้นะก็เลยให้คะแนน แล้วก็เป็นเป็น ได้
อะไรวะเนี่ย ไม่หันยกมือทำไม่สวย ไม่ยกไม่ยกไม่ยก
อาจารย์อยู่นู่นอยู่เลยงานเลย
โอเคไหมอะ
ทำไมมันดูโล่งอะ
แต่ที่เปลี่ยน
เราทำให้ปังปอน
นะ คุณทำไง
เหรอ ทำให้ปังปอน ตรงไหนเนี่ยทำด้วย
ได้ไหม
ความรู้สึก
อันนี้ของไอใช่ไหม
อุ้ย ยิ้มใจเย็น
ได้ ชอบพี่ไอใช้ได้
ไม่ได้ละ
จะให้ห้าเลยน่าเกลียดสี่
ดูเขาดิ
อะไรหลุดอ่ะ
โอเค ใส่ปากกา
เนี่ย
ลองลองจริง
อย่าทำตาม
หนึ่งสอง
ทฤษฎีทำตามความรู้สึกจะได้แบบนี้
แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้พี่นะ
เอาจริงๆทำตาม
ถ่ายรูปที่มีคะแนน
ทำ ทำตามความรู้สึกจะได้แบบนี้
อาจารย์มองเห็นไหมเนี่ย
อธิบายเพื่อนนี้
มึงอาจารย์ไม่เห็นกูปะ
ว่าขนมือ เพิ่มเติมอะไร
ยกทั้งกลุ่มเลยยกทั้งกลุ่ม
หรือว่าอาจารย์ไม่เห็น อ่ะ
อันนี้ด้วยเห็นปะอันนี้เกินกี่ครั้งผมเรียนไว้ว่ากี่ครั้งสี่ครั้ง
อาจารย์
อันนี้คือต้องเขียนเขียนไว้ตรงนี้
สวยนะเนี่ย ตรงเนี้ยแหละ
มันมันสเมียเยอะไปอะ
เต็ม
แล้วก็
ถ้าแกจะมี